สามโมงสี่สิบสามครับวันนี้ตกปลาข้างกระชังกันครับ อาทิตย์นี้ไปมาหลายที่แล้วครับไม่ได้ปลาสักที่หนึ่งครับผมฝนตกครับ นี่ตอนนี้ก็ยังนี่ปล่อยๆอยู่นะครับผมเอาเหยื่อปลาทูแขกมาครับไปครับ ไปไหนไม่ได้ก็หาปลาข้างกระชังนี่แหละครับเผื่อได้ปลาแกงครับผม วันนี้มากับเซียนเก๋เหมือนเดิมครับเซียนเก๋ ไหนอะปลาเซียนเก๋ ไหนอะ ตกตรงไหนอ่ะไม่มีที่ให้ตกอ่ะตกช่องนั้นก็ได้ครับ เออ เฮ้ยไหนล่ะปลา ไหนล่ะปลา ขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดง ปลาทูแขก ฮะ อะไรหรือ มีดก็ทื่อ เอาเหยื่อแรกครับผมเดี๋ยวค่อยนั่งหั่นครับเกี่ยวทิ้งไว้นะเดี๋ยวมานั่งหั่นเหยื่อกัน อืม ปลาทูแขก ฝากมีดไว้ก่อน เหยื่อที่หนึ่ง เหยื่อดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ถ้ามีปลานะครับวงเล็บด้วยครับ บับให้ ย่อนไป น้ำกำลังลงครับ <coughs> น้ำไล่เขียวอยู่อันเก๋ ลงไปแล้วครับเหยื่อที่หนึ่ง แม่นนี่เก๋ อะไรวะ เหม็นอะไรวะ ปึ๊บ หาดิ เดี๋ยวเจอสาเหตุการเหม็นแล้ว นี่ปลากระเป้าครับตัวเบลเลอร์เลย เคลียร์ไม่ได้ไม่มีไม้ครับมือจับแม่นตาย เออต้องหาไม้ก็เคลียร์ เก๋เคลียร์ปลาเน่าครับเหม็นโคตรเลยครับ นู่น เออปิดไว้
รู้กันไหม น้ำเกลือนะ
เออรุดแน่นอนมันรุด อย่างปะวะเนี่ย
เคี้ยเคี้ย
ไม่อย่างมันก็แบบติดอยู่แล้วนะ แม่นโคตรเลย ภารกิจสำเร็จดิ ล้างมือเจ้าตา ทำไมมันเงียบ ติเสีย ปลาไม่มี ไหนอะปลา วันนี้ก็ตกแต่ปลาแป้นบอไป นั่นนะ นั่นนะเอาเหลาอัน เฮ้ยแล้วทางไฟแล้ว โอ้อะไรวะนั่นขี้ตังเบ็ดเอาแล้ว ขี้ตังเบ็ดมาแล้วของเซียนเก๋ มันกินกุ้งเว้ย มันไม่กินปลา ขี้ตังเบ็ดนานๆพบทีเดี๋ยวถามห้าอยู่ไม่ใช่ อืม นั่นมันมาเห็นแล้ว ของเราล่ะ เงียบนี้ มันลับปัด มันจะบุตุด <laughs> ลับปัด ภาษาอินโดนีเซียครับ ลับปัด เอาไปอย่าลับปัดอย่าบุตุด ภาษาอินโด ลุดกันลับปัด ทำไมทำไม ขาดบุตุด ทางไฟไหนเลยนี่ วัดนี่แน่วัดนี่แน่วัดซ้ำนี่อยู่ไหม อยู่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 โอ้อยู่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 เอาลุด คิดตังค์เหรอ หลุดสองหลุดแล้ว อะไรวะ เอามา ตอนนั้นเองก็ได้ไปเปลี่ยนตาเบ็ดแต่ก็ว่ากินเหมือนข้างไฟมากกว่า เออแต่ข้างไฟมันตัวไม่ใหญ่ไม่ไม่เล็กอะข้างไฟตัวละสามนิ้วสี่นิ้ว หืม เออ มันรุดเป็นวาแลนอยู่นี่ ถ้าติดคิดตังต้องไปเปลี่ยนนี่ดึงแล้วแล้วนี่เก๋ดึง วัดนี่แน่ยุ่งแล้วมาแกรุดแล้วอะไรวะ นั่นไหนนะ อะไรวะ ปลาอะไรอ่ะ นั่นน่ะตอดเก๋อยู่มัน
ไอ้
เอาเก๋ตาเล็กไม่เปื้อกูต้องไปเปลี่ยนตาเบ็ดไหมนะนะ
มาเดี๋ยว
เออลองถึงดึงเลย อะไรอ่ะ
มาอีก
หืม
มาอีก
เออนั่นน่ะไม่รู้อะไรนี่ เอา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 ปลาแปะนะมึง วิดเอาเอาเอาวิดนี่แน่อยู่ไหมอยู่ครับนี่อยู่แล้ว ว่าจะอยู่ได้ปลาอะไรมาดูกัน ข้างไฟ ข้างไฟใหญ่ ข้างปลานะครับแต่ว่าตัวสวย นั่นไม่เก๋อยู่จนได้ อุ้ย อุ้ยข้างปลานะครับผมหลุดตั้งหลายครั้ง อืม ข้างไฟอะเก๋ ใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆไป อยู่ไหม อยู่เดี๋ยวบันนี้แล้วบันนี้แล้วโอ้คิดตังหน้าแห้งกินหน้าแห้งหน้าแห้งเอาเร็ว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 เอาเร็วโอ้ นั่นหน้าแห้งครับหน้าแห้ง หน้าแห้งหน้าแห้ง หน้าแห้งต้องเหยื่อเล็ก นี่วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใช้เหยื่อเล็กๆครับหน้าแห้งแต่เบ็ดจะใหญ่หน่อย
ยืนเหลา
ฮะ
ยืนเหลาวะ
เนี่ยชายที่ปลดเบ็ดวิเศษโก้ย ปลดได้จริง ลงมา เอาแล้วติดเฉย ติดติดเฉยมาเป็น เอาดอกมาเอาไหม ไปทำเหยื่อ เก๋ปลาตอนนี้ เอาแล้วเก๋ดึงแล้วเก๋ ดึงแล้วเก๋วิทย์ได้ติดแล้ว ติดแล้ว นั่นนะ หน้าแห้งแล้วโอ้ข้างไฟตัวใหญ่
เฮ้ย
เออโอ้ตัวสวยเลย วัดนี่นี่เนี่ยซ้ำ
เนี่ย ไหนไง
อืม น่าจะเป็นหน้าแห้งครับผม
ไหนอะไร
โอ้ยแห้งแง่นั่นน่ะ <laughs> ข้างปลานะครับ ติดนิดนึงไง
งานกูละ
เออ เอาแล้วที่รุดแล้ว ข้างปลานะครับผม
เฮ้ย
เบ็ดใหญ่นะโก เบ็ดใหญ่ปลาใหญ่โอเค เอาแล้ว เอาแล้วเอาพ้นลงแล้ว เราอยู่แล้วเก๋ เอาแล้วข้าแห้งแล้วนะเนี่ยมัน นะเนี่ยมันนะแห้งเอาแล้วข้างไฟเว้ย
เฮ้ย
เออตัวใหญ่นะ
โอ้ยตัง
เออ
เอ้า
เอาไปเถอะแล้วอดกินอดแดก ไปแล้วติดปลายปลาอีกเดียว หือ ก่อนแล้วเก๋ โยโยโยเดี๋ยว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 เอา ข้างไฟนะเก๋ ตัวใหญ่เดี๋ยววะ อืมบ้าไปแล้ววัดไซมันกอดโอดแรงนะ ดึงแล้วครับดึงวัดนี่เนี่ยวัดซ้ำ ดึงไปวัดอีกทีครับผม ข้างไฟเราวะ โอ้โอ้ข้างไฟป่านนี้ใส่โฮดวะ นะโอ้ข้างไฟใหญ่ครับผม สวยครับตัวตัว นี่ตัวสวยเลยครับ ตัวสวยเลยนะครับนี่ วัดไม่ค่อยติดว่าแปลนะ วันนี้ข้างปลาข้างปานกินเหยื่อโหดนะครับแปลกมากครับผม ดุดุ นี่ดุจัง เราจะวัดไม่ค่อยติดนะครับแปลกจริง ฮะ เอาแล้ว ลงไปในชังแล้วเอาแล้ว <laughs> ลงไปในชังแล้ว หือ ต่อแล้วครับ ต่อแล้วโอ้ดึงดึงโอ้ โอ้ โหดนะดินมานี่วัดโอ้อยู่ครับผม อยู่อยู่อยู่วัดอีกทีครับนี่อยู่ อยู่ครับอะไรวะโหดจัง ข้างบานใหญ่อีกแล้วครับเก๋ โอ้ พระเจ้าจอด ดูข้างปลายนะครับ ตัวเบอร์เร่อเลยครับนี่สี่นิ้วนะครับมาไปแล้ว กินโหดมากครับแต่ละตัว วันนี้เจอข้างปานใหญ่ โอ้ใหญ่จริงครับผม นี่ดูครับ ข้างปานชมพูครับผม ตัวใหญ่มากครับ กดไม่หลุด โอ้ตัวใหญ่จัง เอาแล้วปลาโกจิออ นี่ไง เฮ้ยรออยู่ผัดน้ำ
เฮ้ยปลาเป็นมุ่นเลย
ไม่ดันก็ได้เดี๋ยวรออยู่ผัดน้ำอ่ะ รอบจะหล่นน้ำครับ
มาใช่อยู่ผม
หือ
ไม่ผมใช่อยู่วะ
คายเลย
ปลาคน
อ๋อ
มันไปนุกบ้านผม
ตัวเบลอเลยครับ ทาน โอ้ ดึงโหดอย่างไร อะไรนะ ไม่รู้ไม่วางไม่วางนี่ ไม่รู้ วัดนี่ไงโอ้คันเกือบหัก ดังเปรี้ยเลย คันเกือบหักครับผม บ้าไปแล้ว คันลั่นเลยครับผม ปลาอะไรอ่ะ คันลั่นเลยนะครับเมื่อกี้ อ๋อข้างปานอีกแล้วครับวันนี้ข้างปานโหดจริงครับ คันหลานเลยโก้ อะไรวะคันหลานดังเปรี้ย โอ้วัดจนคันลั่นเลยครับข้างปานอีกแล้วฮะ วัดดังเปรี้ยเลย ใจอ่ะ เอาดึง ดึง วัดครับผมวัดอยู่ วัดสักที่อยู่ครับผมน่าจะเป็นข้างปานอีก โอ้โหจริงโอ้จริงนั่นไงข้างปานใหญ่อีกแล้วครับนี่ เอาแล้ว ข้างปานอีกแล้วครับ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยครับวันนี้ วัดจนคันลั่นเลย อือหืออู้อู้ หมดแล้วครับ วัดนี่แหละอยู่ไหมวัดซ้ำอยู่ครับอยู่ อยู่ อืมข้างปานอีกแล้วครับ วันนี้เจอแต่ข้างปานเลยครับ ข้างไฟอย่างเดียวเลยวันนี้ ไม่มีอื่นปน ข้างไฟอย่างเดียวไม่มีอะไรปนเนาะวันนี้ เออ ดึงดึงดึงวัดนี่วัดครับผมอยู่ครับเฮ้ย อะไรนี่ ยังอยู่ ว่าปลาก็อยู่ มันคลองอะไรวะ อ๋อข้างไฟอะไรเหรอ โหดนัด แร่แล้วมันกินเบ็ดโหดนี่มันดึงโหดกินไปเหมือนข้างไฟเลย เอาอยู่ดูแบตเตอรี่ โอ้ ลืมเป้าไว้ดู แบตเตอรี่หมดนะครับนี่พักยกครับผมวันนี้โชคดีเจอปลาข้างปานตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยครับกินแบตโหดมากครับนี่ถุงหมานได้ทำงานแล้วครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนแบตแล้วตกต่อนะครับเอาปลาใส่ถุงก่อนครับ นี่ ดูครับตัวตัว ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยอืม อืม นี่ครับดู บางแล้วนี่ ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ มาไปแล้ว นี่แค่ ครึ่งแรกนะครับ เกือบได้ครึ่งถุงหมาแล้วครับ ครึ่งแรกครับครึ่งแรกไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนแบตก่อนครับผม ครึ่งแรกเรา เปลี่ยนแบตเสร็จแล้วครับไปลุยกันต่อครับผม วัดนี่แน่อยู่ไหมอยู่ครับโอ้ อยู่ครับผม นั่นไงข้างปานใหญ่อีกแล้วครับอืม แต่เก๋ตัวตัว อืม ตัวใหญ่เลยครับ วิทย์นี่แน่อยู่แล้วข้างไฟแล้ว
นั้น มัวเลย
ข้างไฟเอากินตังไงเก๋นี่
มันที่ตัง
หน้าแห้งอ่ะหน้าแห้งแล้วครับคราวนี้
แห้งครับนาแห้ง
หน้าแห้งหน้าแห้ง
นาแห้ง
หน้าแห้งหวังหน้าแห้ง
กันกันจะวิ่งกว่านี้นาแห้งแน่นอน
อืม อืม อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะหน้าแห้งจริงนะเนี่ย นี่คิดตังหน้าแห้งครับผมอืม มาแล้ว
หน้าตัวตัวเนาะ
ครับแต่ไม่เยอะเหมือนที่ก้อนบาง
โอ้เนาะ
ครับ ที่ก้อนโดนตกกันตัวตัว คิดตังหน้าแห้งครับตัวนี้ ที่ทำเรื่องไหมไหม
ฝนตกเลยมันก็ยังหน้าแห้งอยู่ครับ
อืมนี่ครับ เกมาแล้วนี่หน้าแห้งเพนี่ ไม่นี่เลยอยู่ไหม วัดซ้ำ อยู่ครับผม
ของมันเองเหลาดูหน่อยเองเหลา
อืม อยู่โอ้อยู่อยู่
เลยกันอยู่กันนั้น
โกบอกแล้วว่าหน้าแห้งเหมือนฟูกเลยเก๋นั่นนะ
เดี๋ยว
หน้าแห้งแล้วครับ
นี่กันนั้นเองเหลา
อืม นั่นไง
อืม
ตั้งหน้าแห้งครับผม
ตัวขาวๆกันทีนี้นะ
ฟูกมันแน่นี่
อืม
ตัวสวยเลยครับ นี่ครับ
เงา
อืม <laughs> ตัวใต้ใหญ่เร็ว <laughs> อ่ายุ่ง งานนั้นมันเก๋เดี๋ยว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 เอาของโกไปด้วยเร็วแล้วอ่าเอา
เองวะ
ไม่ใช่ปลาใหญ่ให้ดีนะ ได้หน้าเก๋มันเล็กให้ดีนะ เออค่อยค่อยมุ่นไป ค่อยมุ่นไป เดี๋ยวปลามันที่คาดไม่ใส่บ่ใส่หน้ามันเล็ก
ของแดง
ของแดงของข้าว
ของแดง
เออ
ของหลังซื้อของซุป
เอาหนังสือ เออของกูไม่ใช้เดี๋ยววะเดี๋ยวจะโอ้อืมอันนี้หนังสือครับเอาโอเคเดี๋ยวเราอีกเหยื่อครับผมก่อนกลับบ้านครับ หกโมงครับผมกลับแล้วนะครับวันนี้ถือเป็นวันโชคดีนะครับช่องเดียวครับเจอปลาพอได้กินเลยครับเนี่ยมีขี้ตังหน้าแห้งสองตัวแล้วก็ปลาข้างปานครับผมไซส์สวยๆครับผมมีปลาใหญ่มากินครั้งหนึ่งหลุดไปนะครับไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ